รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในวันนี้จะเป็นเรื่องของที่ท่านว.วชิรเมธีจะพูดให้ฟังว่า ทำไมท่านคิดว่าละครธรรมะจะช่วยให้ครอบครัวของเราได้มีความรู้ได้มีแง่มุมคิดเกี่ยวกับธรรมะมากขึ้น ท่านมีความคิดอย่างไรกับประสบการณ์ในวัยเด็กของท่านที่ทำให้ในวันนี้ท่านมาสร้างละครธรรมะเรื่องส้มตำแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
ช่วงนี้อาตมาภาพมีโอกาสได้ทำละครธรรมะเรื่องหนึ่ง ชื่อส้มตำแฮมเบอร์เกอร์ ละครเรื่องนี้สร้างจากบทประพันธ์ของอาตมาภาพเอง ก็ต้องการปลูกฝังธรรมะลงไปในสถาบันครอบครัว เป็นละครครอบครัวพ่อแม่ลูกดูด้วยกัน นะละครเรื่องนี้ถ้าจะนิยามง่ายๆนะคือธรรมะเคลือบช็อกโกแลตนะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีและแน่นอนว่าตลอดเวลาที่ดูเนี่ยจะเพลิดเพลินจำเริญใจมากอาตมาภาพเองเมื่อยังเด็กก็ได้ดูหนังดูละครแบบนี้ มันเติมทั้งจินตนาการเติมทั้งข้อคิดสะกิดใจ ยังจำได้ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยดูละครหนูน้อยเซบาสเตียน นะแล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่งเป็นพระเอกกับเจ้าหนูคนหนึ่ง สองคนนะหนึ่งคนกับหนึ่งสุนัขเนี่ยน่ารักมาก นะแล้วก็ผจญภัยด้วยกันไปตลอดทำให้โตขึ้นอาตมาภาพกลายเป็นคนที่รักสัตว์มากเลย นะและตลอดเรื่องนั้นมันก็มันเดินเรื่องอยู่ในป่าในเขาทำให้เราเป็นคนที่ชื่นชมธรรมชาติเห็นไหมเราได้ความรักสัตว์ ได้จิตใจดีงามได้ความชื่นชมในธรรมชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้จำเป็นมากสำหรับน้องๆหนูๆทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่ลองคิดดูสิถ้าลูกๆของเรามีจิตใจที่ดีงามเป็นคนรักสิงสารสัตว์แล้วก็เบิกบานในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติเขาจะกลายเป็นเด็กคุณภาพของประเทศนี้เลยทีเดียว
ชีวิตของคนเป็นไปตามสื่อหรือการรับรู้ที่ได้รับมาก่อนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เคยอ่าน ละครวิทยุที่เคยฟัง ละครโทรทัศน์ที่เคยดู ภาพยนตร์ที่เคยดู หรือใครสักคนหนึ่งที่เราคิดว่าเขามีความคิดความอ่านที่น่าสนใจ เขาทำอะไรตัดสินใจอย่างไร เราก็เอามาเตือนใจตัวเราเอง สอนตัวเราเอง เป็นอิทธิพลที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเราเลือกสื่อให้กับลูก ลูกก็จะได้รับสื่อ ถ้าเป็นสื่อเรื่องส้มตำแฮมเบอร์เกอร์ของท่านว.วชิรเมธี ก็คงจะเป็นสื่อที่ทำให้เด็กๆเข้าใจตนเอง เข้าใจคุณค่าชีวิต และใช้ชีวิตอย่างประมาทน้อยลง พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง